อาการคิดมากเกิดได้จากหลายสาเหตุ ทั้งปัจจัยทางด้านจิตใจ พฤติกรรม หรือทางกายภาพ เมื่อสมองของเราไม่หยุดคิด ก็จะคิดวนไปเวียนมาจนเกิดความตึงเครียด นอนไม่หลับ แล้วก็อาจนำไปสู่โรคซึมเศร้าได้ คุณเคยรู้สึกตัวบ้างไหม ว่าเอ๊ะทำไมเราเป็นคนคิดเยอะ คิดวนไปวนมา คิดถึงอดีตที่เกิดเรื่องไม่สบอารมณ์ มีแต่ความทุกข์ เรื่องที่ไม่พอใจ แล้วยังลามไปคิดถึงอนาคต ว่าแล้วมันจะเป็นไปต่อไปยังไง คิดวกวนอยู่นั่นแหละจนปวดหัว แถมมีปัญหาใหญ่น้อยประดังเข้ามาอีกในระหว่างนั้น สติก็จะแตกเอา ทำให้ไม่มีสมาธิที่จะทำงานการ ไม่อยากพบหน้าผู้คน อาการเครียดเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุ เกิดจากความกังวล ความกดดันที่ต้องเผชิญปัญหาที่คิดไม่ตกแก้ไม่ได้ หรือเกิดจากความกลัว ความไม่มั่นใจ กลัวจะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากผู้อื่น เกิดจากบุคลิกภาพที่เป็นคนเซนซิทีฟต่อคำพูดของผู้อื่น ใครพูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็เก็บเอามาคิดเยอะ เกิดจากภาวะซึมเศร้าและวิตกกังวลทางอารมณ์ ถ้าเราปล่อยตนเองให้ตกอยู่ในภาวะที่มีความเครียดนานๆ ก็จะส่งผลถึงการนอนไม่หลับ การมีสัมพันธภาพที่ไม่ดีต่อคนรอบข้าง และมันก็จะกลืนกินความสุขในชีวิตที่หลงเหลือของเราอยู่ ข้อนี้ยิ่งสำคัญที่สุด มีหลายคนสงสัยว่าถ้าคิดมากแล้วจะแก้ไขยังไง อาการเครียดมันไม่ใช่โรคภัย แต่มันเป็นภาวะที่เกิดจากความกดดันที่ต้องเผชิญปัญหา วิธีการลดอาการคิดเยอะก็คือต้องจัดการกับความคิดของเราเอง ปรับเปลี่ยนความคิด ดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน จัดการกับเรื่องราวที่เราสามารถจัดการและควบคุมได้ ขณะเดียวกันก็ต้องปล่อยวางเรื่องที่เราไม่สามารถจัดการได้ ต่อไปนี้เป็น 9 วิธีที่จะให้คุณนำไปเลือกปฏิบัติ แก้ไขอาการคิดไม่หยุด คิดวิตกกังวลมากเกินไป เราไม่ได้ให้คุณหยุดความคิด แต่คุณต้องคิดให้ถูกวิธีเท่านั้น ข้อ 1 ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ถือเป็นการเรียนรู้ ในโลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และความไม่สมบูรณ์แบบก็ไม่ใช่ข้อผิดพลาด เราจำเป็นต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ว่ามันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมาก มองให้เห็นว่ามันคือการเรียนรู้เป็นประสบการณ์ เราจะเติบโตขึ้นและมีภูมิคุ้มกันที่จะสู้กับปัญหาที่จะเกิดอีกในอนาคต ในชีวิตของคนเราจะพบปัญหาอยู่เรื่อยๆ เปรียบเสมือนคลื่นในทะเลที่ซัดสาดเข้าหาฝั่งอยู่ตลอดเวลาไม่จบไม่สิ้น แต่มันก็จะสอนประสบการณ์ในการแก้ปัญหาให้กับเรา จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้อย่างเข้มแข็ง 2. มองโลกตามความเป็นจริง อะไรมันจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด และเราเตรียมพร้อมตั้งรับ มันเหมือนเกมท้าทายให้เราในการแก้ปัญหาแต่ละครั้ง ไม่ใช่นั่งรอดูเหตุการณ์ด้วยความเศร้าหมองหดหู่ บางคนอาจจะโต้แย้งว่าคุณพูดยังไงก็พูดได้นี่ เพราะคุณไม่เคยเจอปัญหาอย่างเรา จริงๆแล้วทุกเรื่องราวเมื่อเวลาผ่านพ้นไปคุณจะพบว่ามันก็มีทางออก เพียงแต่เราจะต้องตั้งรับมันอย่างมีสติ ฝึกตนเองเพื่อที่จะแก้ปัญหา ดีกว่าการตั้งรับโดยไม่ทำอะไรเลยรอให้เกิดปัญหา อาจจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไป แต่ถ้าเราตั้งมั่นที่จะเตรียมการแก้ปัญหาอย่างน้อย เราก็มีกำลังใจและทำให้สถานการณ์ดีขึ้นระดับหนึ่ง แม้ว่าจะแก้ปัญหาได้ไม่หมดในทันที 3. ปล่อยวางเรื่องราวในอดีต ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นอาจทำให้คุณเสียดาย เสียใจ เจ็บใจ โทษคนอื่น ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดไปแล้ว เราแก้ไขย้อนเวลาไม่ได้ ในชีวิตเราที่เหลืออยู่ ยังมีโอกาสดีๆอีกเยอะที่จะสร้างความก้าวหน้า สร้างความสุขในชีวิต ทำไมเราจะต้องมาจมปักกับความคิดที่แย่ๆแบบนี้ เราปล่อยวางมันไปเถอะ ขอให้รักตัวเองมากๆ คิดซะว่าเราเองก็ยังมีคนที่รักเราอีกตั้งเยอะตั้งแยะ ตัวเราก็มีคุณค่ามาก มากกว่าที่จะมานั่งทุกข์ระทมโศกเศร้าอยู่อย่างนี้ สู้เราไปหาทางพัฒนาตนเองให้ชีวิตเรามีความก้าวหน้าดีกว่า ยังมีคนอีกมากที่เขาพร้อมที่จะสนับสนุนเรา ข้อ 4 ระบายความรู้สึกที่อึดอัดออกมา บางคนคิดวนเวียนไปมาจนอกแทบระเบิด ไม่รู้จะทำยังไงดี คุณลองหาคนที่ไว้ใจได้ แล้วก็ไปคุยกับเขาระบายความรู้สึกออกมา บางคนก็ถนัดที่จะเขียนระบายออกมาในสมุดบันทึก 5. หาทำสิ่งใหม่ๆที่จะช่วยให้เราสบายใจได้ เป็นการหันเหที่จะดึงความสนใจออกไปจากความคิดฟุ้งซ่าน เช่น การเล่นดนตรี การไปท่องเที่ยว การถ่ายภาพ การฝึกโยคะ การทำสมาธิ มีแหม่มคนหนึ่ง เธอมีปัญหาจนต้องเลิกกับแฟน เธอรู้สึกว่าแย่มาก จึงตัดสินใจที่จะออกเดินทางมาท่องเที่ยวที่ในประเทศไทย เธอก็เปิดใจว่ามันเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้เธออย่างนึกไม่ถึง ทำให้มั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะเธอได้ทำกิจกรรมต่างๆในระหว่างที่ท่องเที่ยวโดยไม่เคยคิดว่าจะทำสิ่งนั้นได้ในชีวิต เริ่มตั้งแต่การออกเดินทางไปท่องเที่ยวโดยลำพังในประเทศที่ไม่เคยไปมาก่อน มีการไปปีนเขา นั่งเรือไปล่องตามแม่น้ำลำคลอง และยังทำกิจกรรมอีกหลายอย่างที่สนุกสนานที่เสี่ยงเล็กๆ การได้ไปพบเจอประสบการณ์ที่แปลกใหม่ทั้งทางด้านวัฒนธรรม ผู้คน รวมถึงการเอาตัวรอดในขณะท่องเที่ยวตามลำพัง ทำให้เธอได้คิดว่าในโลกนี้ยังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจน่าค้นหาอีกมาก ทำไมต้องมานั่งจมทุกข์เศร้าอยู่กับเรื่องไม่ดี เธอรู้สึกมั่นใจในตนเองมากขึ้น พร้อมที่จะกลับไปเผชิญชีวิตหลังจากนี้ได้อย่างมั่นใจในประเทศของเธอ 6 เปลี่ยนวิธีคิดให้คุณคิดกว้างกว่านี้ ลองคิดแยกแยะดูว่าในปัญหาที่คุณมีนั้นมีสิ่งไหนที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้บ้าง สิ่งที่ควบคุมได้คุณก็ลงมือแก้ไขไปเอง เช่น มีปัญหาเรื่องงาน คุณก็วางแผนให้มันชัดเจน แล้วก็ทำไปทีละขั้นตอน หรือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คุณก็ต้องปล่อยวาง เช่น วิตกกังวลต่อความคิดของคนอื่น เขาจะคิดกับเรายังไง เราก็ต้องเตือนตนเองว่าเราไม่สามารถที่จะทำอะไรให้ถูกใจคนอื่นเขาได้ทุกเรื่อง และเขาก็ไม่ใช่เจ้าชีวิตของเรา ทำไมเราจะต้องไปแคร์อะไรด้วย 7 สร้างความมั่นใจในตนเองให้กลับคืนมา ด้วยการทำความสำเร็จในเรื่องเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน เช่น เราสามารถตื่นแต่เช้าไปทำงานได้ทันทุกวัน เราจะออกกำลังกายในวันหยุดทุกสัปดาห์ เมื่อเราทำสำเร็จแล้วเราก็จะมีกำลังใจ ค่อยสร้างความสำเร็จในเรื่องที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วในที่สุดเราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น 8 ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน เราหันเหความคิดมาคิดถึงเหตุการณ์เฉพาะหน้าในปัจจุบันว่าเราจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดด้วยเรื่องอะไรบ้าง เพื่อจะส่งผลไปถึงอนาคตที่จะทำชีวิตเราให้ดีขึ้น บางคนอาจจะรู้สึกว่าทำได้ยาก แต่ต้องจำไว้ว่าเราจะต้องทำได้ ทำได้ และอดทนที่จะฝึกฝน สักวันหนึ่งเราก็ทำได้สำเร็จ รู้เท่าทันอารมณ์ความคิดของตนเอง แล้วดึงสติกลับมาได้ 9 ปรึกษากับจิตแพทย์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากในยุคปัจจุบัน เพราะจะทำให้เราได้รับคำแนะนำให้ปรับความคิด ให้รู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง และยังจะมีคำแนะนำให้เราจัดการกับปัญหาความรู้สึกและอารมณ์ของตนเองได้อย่างเหมาะสมในทางที่ถูก วิธีการที่กล่าวมานี้ขอให้ท่านลงไปปรับใช้ดู มันไม่ได้หมายความว่าจะใช้ได้ผลกับทุกคนในทุกข้อ อยู่ที่ท่านเลือกและถนัดเอาว่าจะทำวิธีไหนที่ดีสำหรับตนเอง